สวัสดีครับ กลับมาพบกับการอัปเดตสินค้าใหม่ๆกันอีกเช่นเคยนะครับ รอบนี้เราจะมาอัปเดตในรายสินค้าของกันพลาที่วางจำหน่ายในเดือนมิถุนายนนี้กันบ้าง งานชิ้นแรกจะเป็นตัวของ เอช จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gelgoog Vertex กันพลาจากซีรีส์ Mobile Suit Gundam เอ็ม เอส วี อาร์ ที่มีดีไซน์ค่อนข้างแปลกทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะส่วนของเกาะไหล่ที่เน้นดีไซน์ที่มีความแหลมคมขึ้นมา เสริมด้วยตัว backpack ชุดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับปีกกางออกมาทั้งสองข้าง มีดีไซน์เหมือนกับตัวของเกาะไหล่ ในแต่ละข้างจะมี booster เสริมอีกข้างละสามตัวครับ ด้วยดีไซน์ backpack แบบนี้ เวลาตั้งโชว์จะทำให้ตัวกันพลามี layer ซ้อนกันเป็นสองชั้น บริเวณรอบตัว skirt จะถูกเสริมด้วย booster อีกห้าตัว และบริเวณเท้าอีกข้างละสอง ทำให้ตัวของ Gelgoog Vertex เป็น mobile suit ที่ถูกใช้ในการต่อสู้ทางอากาศได้เป็นอย่างดี ในส่วนหัวจะมีลักษณะของเสา antenna เป็นใบมีดที่ยื่นออกมา และด้านหลังจะมีแผงที่ยื่นออกมาทำให้ส่วนหัวมีลักษณะโดยรวมคล้ายกับหมวกของนักรบชาวโรมันนะครับ สี part โดยรวมจะเป็นโทนสีแดงตัดกับสีดำเทา อาวุธที่เด่นๆของตัว Gelgoog จะเป็นตัวนางินาตะ saber ที่เป็นง้าว beam แบบสองด้าน มาดูที่ส่วนของอุปกรณ์เสริมกันนะครับ จะมีมือมาให้เปลี่ยนทั้งหมดสามคู่ Beam Rifle Rocket Launcher Mega Gatling Gun Beam นางินาตะ Beam Rifle และ shield โดยราคาของตัว Gelgoog Vertex จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยนครับ งานชิ้นที่สอง เอช จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Rick Dias Mobile Suit จากภาค Mobile Suit Zeta Gundam เป็น mobile suit ที่ถูกขับขี่โดยอาโพลีและโรเบโตนะครับ ในอนิเมะเราจะได้เห็นตัวของ Rick Diaz บังคับตัว surfboard กันอย่างเมามัน โดยใช้เพียงแค่สามเครื่องเท่านั้นก็สามารถเข้าไปขโมยกันดั้มได้แล้วครับ ตัว Rick Diaz จะเป็น mobile suit ที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงครับ เซ็นเซอร์ที่หัวจะใช้เป็นแบบ mono eye เหมือนกับตัว mobile suit ของทางซีออนที่เป็นเหมือนกับดวงตาสีเขียวนั่นเองครับ เอช จี ตัวนี้จะมีการปรับปรุงชิ้นส่วนของสีใหม่ ให้ดูมีมิติชั้นสีมากขึ้น สีโดยรวมจะมาในโทนสีเข้มนะครับ แต่ว่าในแต่ละส่วนจะมีการแยกชิ้นสีที่หลากหลายมากขึ้น ดีไซน์ของตัวชุดเกราะจะมีความหนาและดูแข็งแรงทนทาน backpack ทางด้านหลังของ Rick Diaz จะเหมือนกับคลังแสงขนาดย่อมๆ สามารถเก็บตัวอาวุธปืนต่างๆได้อย่างมากมายครับ อีกอย่างหนึ่งคือสี beam saber ของตัวนี้มีสีที่สวยมากเลยครับ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมจะมีตัว K Bazooka Beam Pistol และ Beam Saber ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ สองพันเก้าสิบ เยนครับ งานชิ้นที่สามกับ เอ็ม จี หนึ่งต่อร้อย Gundam Exia Repair ทรี เป็น mobile suit กันดั้มยอดฮิตจากซีรีส์ Gundam ดับเบิลโอ นะครับ ที่นำกลับมา repair กันใหม่อีกครั้ง ในส่วนที่มีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ จะมีส่วนของตัวไหล่ภายนอก เข่า ตัวที่ใช้เก็บ จี เอ็น Drive และบริเวณส่วนเอว ทำให้ตัวของ Exia Repair ทรี ดูมีความบึกบึนมากขึ้น สำหรับตัวนี้จะมีกิมมิคเสริมตรงตัว จี เอ็น Drive ที่สามารถถอดออกมาเพื่อเพิ่มไฟ แอล อี ดี เข้าไปได้ด้วยนะครับ อาวุธใหม่ที่เพิ่มเข้ามาคือตัวของ จี เอ็น Long Rifle สำหรับใช้งานในการซุ่มยิงดีไซน์ดูคล่องตัวเลยทีเดียวครับ และตัว decal ของ Exia Repair ทรี จะถูกดีไซน์ออกมาใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมจะมีมาให้กันอย่างจัดเต็มครับ กับตัว จี เอ็น Long Rifle จี เอ็น Sword Kai จี เอ็น Long Blade จี เอ็น Short Blade จี เอ็น Beam Saber จี เอ็น Beam Dagger และ จี เอ็น Shield นะครับ สามารถนำมาเปลี่ยนใช้งานกันได้อย่างหลากหลายรูปแบบ ในส่วนของราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เยนครับ ชิ้นที่ สี่ เอ็ม จี หนึ่งต่อร้อย Base Zaku Phantom Re Sabarel Custom Mobile Suit จากซีรีส์ Gundam Seed Destiny ตัวนี้จะเป็นซาคุจากฝั่งของซาฟครับ ที่ถูก custom ออกมาโดยเรซาบาเรลเพื่อนสนิทของชินอสึกะ จะมีโทนสีที่โดดเด่นเป็นของตัวเอง ใช้สีพื้นเป็นสีขาว ตัดด้วยสีม่วงและสีม่วงอ่อน ไล่เฉดสีกับตัว body ออกมาเป็นโทนสีแบบพาสเทล มี shield ขนาดใหญ่ติดตั้งที่แขนทั้งสองข้าง ตัว shield สามารถที่จะใช้เก็บ magazine สำรองของปืนไว้ได้ ตัว thruster ที่ติดตั้งด้านหลัง สามารถที่จะสไลด์ตัวแผง missile ขึ้นมาได้ รอบๆตัว skirt จะพกตัวระเบิดความแรงสูงไว้ ในส่วนของอาวุธ Beam Tomahawk จะมีตัวสีของ beam ที่พุ่งออกมาเป็น part ใส่สีม่วงอ่อนสวยเลยทีเดียวครับ ส่วนตัวดีไซน์ของ Base Zaku Phantom ถือว่าออกมาได้ดูค่อนข้างดุดัน ถ้าจะเก็บเซตนี้ให้ครบทุกตัวจะมีออกมาทั้งหมด ห้า แบบด้วยกัน ในส่วนของอุปกรณ์เสริมจะมีปืนยาว Recoilless Cactus ห้าร้อย มอ มอ Beam Assault Gun High Performance Explosive Bullet Beam Tomahawk และ Shield ส่วนราคาจะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เยนครับ ชิ้นที่ ห้า อาร์ จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Tallgeese ทรี Titanium Finish Mobile Suit จาก Gundam Wing The Movie ภาค Endless Waltz เป็นตัวเวอร์ชันที่อัปเกรดมาจากเดิมครับ เพิ่มความหรูหราไปอีกระดับหนึ่ง ด้วยการใช้วัสดุสีพื้นผิวแบบไทเทเนียมทั้งตัว ในส่วนของพื้นผิวที่เป็นสีขาวจะมีสีเงางามเหมือนกับไข่มุก ส่วน part สีน้ำเงิน จะมีสีน้ำเงินที่คล้ายกับวัสดุของโลหะนะครับ บริเวณเสาอาเทนาบนหน้าผากจะเป็นสีทองเงางามทั้งชิ้น สำหรับอุปกรณ์เสริมจะมีตัว Mega Cannon Heat Rod Shield Beam Saber ด้วยความหรูหราเงางามแบบไทเทเนียม ทำให้ราคาของ อาร์ จี Tallgeese ทรี พุ่งไปถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย เยนเลยครับ ราคานี้จะเทียบเท่ากับเกรด เอ็ม จี บางตัวได้เลย ชิ้นที่ หก อาร์ จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Wing Gundam Wing Gundam ตัวใหม่ที่มาลงให้กับเกรด อาร์ จี โดยตัวนี้จะเป็นโฉมของฉบับทีวีซีรีส์นะครับ การแยกสีสันในส่วนต่างๆ ออกมาได้ดูสวยงามเลยทีเดียว ทั้งส่วนของสีน้ำเงิน เหลืองแดงที่ตัดกับตัว body สีขาวได้อย่างลงตัว และบริเวณกลางอกจะเด่นด้วยลูกคริสตัลใสสีเขียว ตามตัว body จะมีการเพิ่ม detail เล็กๆน้อยๆเข้าไป บวกกับตัว decal ที่มีจำนวนมากครับ ที่จะมาเสริมความเท่ให้กับตัว Wing Gundam ด้านหลังจะเป็นตัวปีกขนาดใหญ่ที่ซ้อน layer กันหลายชิ้น และสามารถที่จะกางตัวปีกเพื่อเปลี่ยนรูปแบบได้ ส่วนลูกเล่นสำคัญของตัวนี้จะเป็นการแปลงร่างของตัว Wing Gundam นะครับ ในรูปแบบของยานรบ และยังเปลี่ยนเป็นรูปแบบของตัวนกได้อีกด้วย สำหรับอาวุธจะเป็นตัวของ Blaster Rifle ที่มีขนาดใหญ่ และตัวโล่ที่ติดตั้งที่แขนซ้ายที่สามารถเปิดออกมาเพื่อเก็บตัว Beam Saber ไว้ได้ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมจะมีตัว Blaster Rifle Shield Beam Saber มีมือมาให้เปลี่ยนอีก สาม คู่ ฐานวางตัวปืนและ Action Base นะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบ เยน ถือว่าเป็น Wing Gundam ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ชุดที่ เจ็ด Entrigate หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gundam Base Limited อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด Gundam Painting Mode เป็นตัวของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด Gundam ครับ เป็นดีไซน์ที่มาในแบบเรียบง่าย ภายใต้การดูแลของอาจารย์คาวากุจิ ตัว body จะเป็นสีขาวทั้งชิ้น ยกเว้นในส่วนของตัว beam rifle และตัวมือนะครับ คอนเซ็ปต์ของกันพลาตัวนี้ เราสามารถนำไป paint พ่นสีในส่วนต่างๆ ตามที่เราต้องการได้อย่างอิสระ และอีกจุดเด่นหนึ่งของเกมนี้ เราสามารถแกะชิ้นส่วนต่างๆจากแผงด้วยมือเปล่า และนำไปประกอบได้เลยนะครับ ส่วนของราคาค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวครับ เพียงแค่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เยนเท่านั้น ชุดที่ แปด Entrigate Edogawa Conan ชาซาคุทู Color และ เอช จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชาซาคุทู ชูอิจิ อากาอิ Color งาน collab ฉลอง The Movie ของทั้งสองเรื่องครับ โดยตัวโคนันจะมาจาก The Movie ภาค Detective Conan Scarlet Bullet และของกันดั้มจะเป็นตัวภาค The Movie Mobile Suit Gundam Hathaway Flash นะครับ ในชุดเดียวเราจะได้ตัว model kit จากทั้งสองเรื่องเลยครับ ตัวของโคนันจะเป็นเวอร์ชั่นชาซาคุทู Color ที่จะเน้นโทนสีไปทางสีแดงครับ ที่ตัวชาชอบใช้กับ Mobile Suit ของเขา ในส่วนของตัวกันพลาจะเป็น เอช จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชาซาคุทู ที่จะมาในโทนสีประจำตัวของชูอิจิ อากาอิ เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่มีความสามารถทางการยิงปืนไรเฟิลจนได้รับฉายาว่า Silver Bullet นะครับ โดยสีของตัวซาคุจะออกเป็นโทนสีเข้มทั้งตัว และทางไหล่ด้านซ้ายจะติดตัวสัญลักษณ์ของปืนไรเฟิลไว้ด้วย สำหรับราคาเซตนี้จะอยู่ที่ สามพันสามร้อย เยนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจกันพลาและฟิกเกอร์จากอนิเมะดัง สามารถร่วมสนุกกับการประมูลสินค้ากับเราได้ที่ Facebook พระนครทอย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ชุดที่ เก้า เอช จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gundam Base Limited Gundam Mark ทู twenty-first Century Real Type Version Mobile Suit จากซีรีส์ Mobile Suit Zeta Gundam กันพลาตัวนี้จะเป็นงานแบบ Limited Edition นะครับ ที่จะอยู่ในซีรีส์ของ twenty-first Century Real Type Version อีกหนึ่งซีรีส์ภายใต้การดูแลของอาจารย์คาวากุจิ ที่จะให้ความรู้สึกของแบบ Real Type Color สีสันพื้นผิวจะดูโฉบเฉี่ยว สวยงามสมจริงสมจังทีเดียวนะครับ อีกส่วนที่เสริมให้กันพลาจากซีรีส์นี้ดูดีขึ้นมา เป็นเกรด เอช จี ที่จะให้ตัวของ decal น้ำมาเลยครับ แพ็กเกจของตัวกล่องจะถูกออกแบบดีไซน์ให้เหมือนกับกันพลาที่วางจำหน่ายในยุค แปดสิบ ด้วย ส่วนอุปกรณ์เสริมจะมีตัว shield บาซูก้า ball can pot ราคาในการจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เยนครับ มาดูงานชุดสุดท้ายของคลิปนี้กันนะครับ กับ Full Mechanic หนึ่งต่อร้อย Calamity Gundam เป็น Mobile Suit จากซีรีส์ Mobile Suit Gundam Seed โดยกันพลาตัวนี้จะเป็นกันพลาที่มาจากซีรีส์ใหม่อย่าง Full Mechanic มีจุดเด่นทางด้านการเสริมการเคลื่อนไหวของตัว body กับชุดเกราะในส่วนต่างๆ ให้มีความสัมพันธ์กันมากขึ้น สีสันโดยรวมของกันดั้มตัวนี้จะมีความเฉพาะตัวสูงนะครับ โดยใช้เป็นโทนสีเขียวอมฟ้าตัดด้วยสีเหลือง มีอาวุธที่เป็นจุดเด่นคือตัวปืนพลังงานแบบคู่ ที่ติดตั้งไว้ทาง backpack ด้านหลัง และเวลาใช้งานจะยื่นผ่านออกมาจากตัวไหล่ทั้งสองข้างนะครับ อาวุธที่เด่นอีกหนึ่งชิ้นคือตัว สามร้อยสามสิบเจ็ด มม Plasma Sabot Bazooka Cannon ที่เวลาใช้งานจะประทับไว้บนบ่าสำหรับการยิงโจมตี ในส่วนของโล่จะมีการติดตั้งปืนคู่แบบสองกระบอกครับ ที่สามารถขยับขึ้นลงได้ ดีไซน์การออกแบบของตัวกันดั้มจะมีการซ้อนร่องและเก็บ detail ในส่วนต่างๆทำออกมาได้สวยงามสมกับเป็น Master Grade เลยครับ ดูสมจริงกว่าดีไซน์ในอนิเมะขึ้นมากเลย ตัวอุปกรณ์เสริมจะมีตัว สามร้อยสามสิบเจ็ด มม Plasma Sabot Bazooka Cannon หนึ่งร้อยสิบห้า มม Double Ram Foil Sticker Marking Sticker ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เยนครับ ถือว่าเป็นราคาที่ดีทีเดียว สำหรับงานในเดือนนี้ถือว่ามีกันพลาใหม่ๆที่สวยงามน่าเก็บหลายตัวเลยนะครับ และเนื้อหาในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ